ตัดมาจากนิยาย Dark Imperium God blight เรื่องราวของตอนที่ไพรมาร์คโรบูเต้ กัลลีมานเข้าเฝ้าองค์จักรพรรดิหลังจากที่เขาได้ฟื้นคืนชีพขึ้นมาอีกครั้ง บัดนี้ตัวเขาอยู่ในห้องโถงแห่งองค์ราชา เขานั้นอยู่ต่อหน้าองค์จักรพรรดิที่รุ่งโรจน์มาตลอดทุกยุคทุกสมัย ท่านพ่อ เขาเอ่ย ในยามที่เขาเอ่ยออกมา มันหมายถึงสิ่งนั้นจริงๆ ท่านพ่อ ข้ากลับมาแล้ว กาลิมานบังคับตนเองเพื่อมองขึ้นไปยังแสงสว่างที่ส่องลงมา ผ่านเสียงกรีดร้องของเหล่าดวงวิญญาณที่ต้องเสียสละเพื่อพระองค์ มองเห็นกะโหลกที่ไร้ดวงตา พระเจ้าผู้ไม่แยแส ชายชราในวันวาน ผู้ที่เคยเป็นผู้ปกป้องมวลมนุษยชาติ ลูกควรทำเยี่ยงไร ช่วยลูกทีเถิดท่านพ่อ ลูกควรช่วยพวกเขาเยี่ยงไร ในปัจจุบัน ในอดีต เขารับรู้ถึงคำพูดที่ไร้เสียงของมอนทาเลียนที่เคยอยู่เคียงข้าง รับรู้ถึงเหล่าพี่น้องที่ทรยศ เขามองกลับขึ้นไปหาองค์จักรพรรดิแต่กลับมองไม่เห็น มันมากเกินไป มันสว่างเกินไป มันทรงพลังเกินไป ความไม่สมจริงของตัวตนตรงหน้าเขาทำให้เขาชะงักไปถึงขั้วหัวใจ ความรู้สึกนับร้อยพันที่มันไม่เหมือนกัน ทั้งหมดล้วนเท็จ ทั้งหมดล้วนจริง พุ่งทะลุผ่านหัวของเขาไป เขาจำไม่ได้เสียแล้วว่าใบหน้าที่แท้จริงของพระบิดาของเขานั้นเป็นเยี่ยงไร ทั้งที่ก่อนหน้านี้ กาลิมานเป็นคนที่ไม่เคยลืมสิ่งใดด้วยซ้ำ และสุดท้ายสิ่งที่อยู่ตรงหน้า สิ่งที่น่ารังเกียจที่ประทับอยู่บนบัลลังก์ทองคำ มันได้เห็นเขาแล้ว บุตรของข้า สิ่งนั้นตรัส สิบสาม สิ่งนั้นตรัสขึ้นมาอีก พร้อมกับอีกหลายเสียงที่มาพร้อมเพรียงกัน เจ้าแห่งอัลตามา ผู้พิทักษ์ ความหวัง ความล้มเหลว ความผิดหวัง โกหก หัวขโมย คนทรยศ กาลิมาน กาลิมานได้ยินทุกคำในเวลาเดียวกัน เขาไม่อาจจะได้ยินทุกคำพูด องค์จักรพรรดิทั้งตรัสและไม่ได้ตรัส ความหมายของมันล้วนไร้สาระ แนวคิดของพวกเขาเป็นภัยร้ายแรงต่อความสมดุลของเวลาและที่เป็นอยู่ โรบูเต้ กัลลีมาน พายุที่โหมกระหน่ำพูดชื่อของเขา รุนแรงดังดวงดาราที่กำลังตายส่งมวลมหาศาลของมันแผดเผาให้ดาวนพเคราะห์ครั้งสุดท้าย กัลลีมาน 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 ชื่อของเขาดังกึกก้องไปกับสายลมที่ไม่หยุดนิ่ง มันไม่มีหยุด มันไม่เคยถึงจุดที่ตั้งใจไว้ ความรู้สึกของจิตใจหลายๆอย่างแผ่ไปถึงกาลิมาน ล่วงล้ำประสาทสัมผัสของเขาขณะที่พวกเขานั้นพยายามจะสื่อสาร แต่แล้วจิตเดียวที่ดูเหมือนว่าจะมาจากหลายๆอย่าง ทั้งดิบเถื่อนเป็นพลังที่ไร้ขอบเขตและออกคำสั่งให้ออกไปรักษาสิ่งที่พวกเขานั้นสร้างร่วมกันทำลายสิ่งที่เขาสร้างเพื่อช่วยเหลือพี่น้องของเขาเพื่อสังหารพวกมันเสียแรงกระตุ้นที่ช่างขัดแย้งกัน ทุกสิ่งไม่อาจฝ่าฝืนได้เหมือนกันและต่างกันทั้งหมด อนาคตอันน่าสยดสยองมากมายแล่นเข้ามาในหัวของกาลิมานผลลัพธ์ของสิ่งทั้งหมดนี้ไม่ว่าเขาจะทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งทั้งหมดหรือไม่ทำเลยก็ตามท่านพ่อกาลิมานร้องเรียกและความคิดนั้นก็แล่นกลับมาหาเขาบุตรไม่ใช่บุตรสิ่งของมีนามไร้นามหมายเลขอุปกรณ์ผลิตผล ภาพของแผนการที่พังพินาศความพยายามที่ไม่มีใครเห็นข้อมูลข้อมูลอันมหาศาลทุกอย่างถาโถมผ่านกาลิมานดวงดาราและกาแล็กซี่จักรวาลทั้งอันเผ่าพันธุ์ที่เก่าแก่เกินกว่าปฏิทินของเทอร่าจะทำการบันทึกได้ สิ่งที่ดูน่ากลัวเกินกว่าความเป็นจริงกัดเซาะความเป็นตัวเขาเหมือนดั่งพายุที่พัดถล่มลำห้วยด้วยมีดคมจนกลายเป็นที่รกร้าง ได้โปรดเถอะท่านพ่อ เขาพูดร้องขอ บิดาไม่ใช่บิดาสิ่งของของใช้เครื่องมือสิ่งนั้นนั้นตรัสกลับมาจุดสูงสุดชัยชนะความพ่ายแพ้เลือกสิมันตรัส โชคชะตาอนาคตอดีต ยื้อเวลาสิ้นหวังเสื่อมสลาย จากนั้นดูเหมือนมันจะสงบลงได้ด้วยความตั้งใจอันแรงกล้าที่พยายามทำอยู่ นี่ไม่ใช่ครั้งสุดท้ายแต่มันก็ใกล้แล้ว ความรู้สึกของการอ่อนกำลังลงไปมากความรู้สึกถึงจุดจบแม้ว่าอยู่ห่างไกลแต่มันก็ใกล้เข้ามาไกลออกไปกริมาได้ยินเสียงเครื่องจักรที่ส่งเสียงกรีดร้องใกล้ที่จะพังทลายและยังคงได้ยินเสียงกรีดร้องของเหล่าไซเคอร์ที่ถูกแขวนในห้องอันน่ากลัวที่อยู่ห่างไกลออกไป กัลลีมาน เสียงนั้นดังขึ้นมาอีกครั้งพร้อมเพรียงกันจนแทบซ้อนกันจนกลายเป็นหนึ่งเดียวกาลิมานเองก็มีความทรงจำชั่วครู่เกี่ยวกับใบหน้าที่น่าเศร้าที่ได้เห็นมากเกินไปและเป็นภาระที่แทบจะทนไม่ไหว กาลิมานฟังข้า บุตรคนสุดท้ายของข้า ความภาคภูมิใจของข้า ชัยชนะอันยิ่งใหญ่ของข้า ถ้อยคำนั้นแผดเผาเข้ามา มันเลวร้ายยิ่งกว่ายาพิษของมอนทาเลียน เลวร้ายยิ่งกว่าเข็มพิษแห่งความล้มเหลวนี่ไม่ใช่คำลวงไม่ใช่เลยมันเลวร้ายยิ่งกว่านั้นมากมันมีเงื่อนไข เครื่องมือชิ้นสุดท้ายของข้า ความหวังอันสุดท้ายของข้า การดึงพลังครั้งสุดท้ายความคิดหนึ่งถูกขับออกไปราวกับลมหายใจที่กำลังจะตาย กัลลีมาน